สวัสดีครับ ชาว Olight Thailand ทุกท่านนะครับ วันนี้โปร O Fan Day ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับสำหรับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการสั่งสินค้าของทาง Olight นะครับ ซึ่งมีสมาชิกท่านอื่นนะครับ หรือว่าสมาชิกหลายท่านนะครับ ยังงงกับวิธีการสั่งสินค้าของทาง Olight Thailand อยู่นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาบอกวิธีการสั่งนะครับสินค้ากับทาง Olight นะครับ ง่ายๆไม่ยากนะครับ วันนี้นะครับฝาก เพจ Facebook นะครับของทาง Olight Thailand ไว้ให้กับท่านสมาชิกทุกท่านที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับ และไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะครับของทาง Olight Thailand นะครับ อันดับแรกมาที่หน้าเพจ Facebook ของทาง Olight Thailand ได้เลยนะครับ พิมพ์ Olight Thailand นะครับ ก็เข้ามาดูนะครับว่าทาง Olight มีโปรโมชั่นหรือมีกิจกรรมอะไรดีๆบ้างนะครับ ทีนี้นะครับไปที่กลุ่มครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็คลิกเข้าไปที่กลุ่มครับ มาแล้วนะครับ ก็จะมีทาง Olight นะครับโพสต์นะครับ กิจกรรมดีๆนะครับ มีกิจกรรมอะไรดีๆ บ้างนะครับ ก็มาโพสต์มาพบกับโพสต์ผมได้เลยนะครับ ผมได้โพสต์ไว้นะครับว่ามีกิจกรรมเริ่มแล้วนะครับโปรโมชั่น O Fan Day นะครับ ก็เข้าไปที่ลิงก์ที่ผมฝากไว้ได้เลยนะครับ หรือกดที่ Google นะครับคำพิมพ์คำว่า Olight ก็เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ คลิกเข้ามานะครับ ก็จะมาเปิดในหน้าเว็บไซต์ของ Olight นะครับ ข้างบนก็จะบอกว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างที่จัดณตอนนี้นะครับสำหรับวันนี้มีโปร O Fan Day นะครับ ผมก็คลิกเข้าไปนะครับ ทีนี้ นะครับก็จะมาพบกับโปรโมชั่นทุกตัวนะครับที่จัดโปรโมชั่นในวันนี้นะครับ ที่ราคานะครับโปรไฟแลบนะครับ โปรแบบลดราคาแบบลดมหกรรมการลดราคานะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ พี แอล Mini ทู นะครับราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า บาทแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้นะครับก็มาเลื่อนดูนะครับว่าสนใจในไฟฉายรุ่นไหนอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีแบบซื้อยกนะครับซื้อแบบกลุ่มนะครับสี่ตัวหรือซื้อแบบ พร้อมไฟฉาย ไอ สาม ที หรือ ไอ ห้า ที นะครับ นะครับ ก็หรือซื้อแบบ Boulder Pro นะครับ นะครับ หรือซื้อแบบ Boulder Pro บอบพร้อมกับ ไอ สาม ที นะครับแต่ทีนี้ผมจะมาแสดงตัวอย่างนะครับการสั่ง Boulder Pro นะครับ ก็เราก็คลิกเข้าไปที่รุ่นไฟฉายที่เราต้องการที่จะซื้อได้เลยนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็จะมาพบกับรุ่นนะครับ ไฟฉายที่เราต้องการที่จะซื้อนะครับ ตอนนี้ที่จัดโปรมีอยู่ สาม สีนะครับ อันดับแรกนะครับ สีตรงนี้มันก็บอกนะครับว่ามีสีดำนะครับ มีสี Desert Tan นะครับ หรือว่าสีทรายนะครับ มีสี Midnight Blue นะครับ หรือสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ ก็นะครับ เมื่อเราได้สีที่เราต้องการแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับ สีน้ำเงินนะครับ Midnight Blue นะครับ ถ้าผมต้องการสีน้ำเงินนะครับ ผมก็คลิกที่สีน้ำเงินนะครับจำนวนนะครับ เราจะเลือกจำนวนกี่ตัวก็ได้นะครับ ในตัวนี้ผมยกตัวอย่างหนึ่งตัวนะครับ ข้างล่างนะครับ มันบอกว่ายิ่งซื้อยิ่งคุ้มนะครับ ตอนนี้นะครับ ไฟฉาย ไอ วัน อาร์ Toolkit นะครับ ลดราคา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือเหลือราคาแค่ ศูนย์ บาทนะครับ ส่วนบรรทัดที่สอง ทาง Olight มันเป็นโปรโมชั่นเสริมนะครับ มันบอกว่าถ้าเราต้องการนะครับ โปรตัวนี้นะครับ โปรตัวนี้นะครับ สมมติคลิกเราไป คลิกเข้าไปนะครับ มัน มันให้เลือกนะครับ มันเป็นการซื้อไฟฉาย Boulder Pro นะครับ สีทรายนะครับ บวกกับ ไอ สาม ที หรือเราจะเอาไฟฉายสนามนะครับ ไอตัวที่ติดกับแม่เหล็กนะครับ ถ้าไม่เอาเราก็ไม่ต้องติ๊กครับ เรามาเลือกไฟฉายฟรีตัวนี้นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ถ้าเราต้องการแบตเตอรี่นะครับ เพิ่มนะครับ เราก็ติ๊กข้างหน้านะครับจำนวนเราจะเอากี่ก้อนครับ ก็ใส่จำนวนเข้าไปนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมเอาแค่สองก้อนนะครับ แล้วตัวนี้นะครับ เราก็เลือกแล้วนะครับ สีน้ำเงิน แล้วคลิกคำว่าจะเริ่มขายเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กันยา สองหกสี่ นะครับ เวลา สองทุ่ม คลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อคลิกเสร็จแล้วมันจะเข้ามาอยู่ในหน้าตะกร้าสินค้านะครับ มันบอกว่าถ้าเราซื้อยอดถึงแล้วเราได้ของฟรีอะไรบ้างนะครับ เขาบอกว่าตรงด้านซ้ายมือนะครับ มันจะบอกว่ารับของขวัญฟรี อันนี้เราจะได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับ ทาง Olight จะส่งมาพร้อมกับสินค้าที่เราสั่งนะครับ มันบอกว่าคุณได้รับเลยของขวัญฟรี ไฟฉายรุ่น ไอ สาม ที สุ่มสีให้นะครับ ทีนี้กดปิดไปนะครับ มาดูนะครับ ยอดสรุปทั้งหมดทั้งมวลนะครับ คือเท่าไหร่นะครับที่เราสั่งสินค้าไปนะครับ ก็เมื่อยอดถูกต้องสินค้าครบถูกต้องนะครับ ตัวนี้เราได้ฟรีนะครับ ก็คลิกคำว่าชำระเงินได้เลยนะครับ ให้เรากรอกอีเมลนะครับ กรอกอีเมลเข้าไปนะครับ และทำการใส่ที่อยู่นะครับ อันนี้ผมใส่ที่อยู่ไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกไม่ต้องเป็นเป็นกังวลนะครับ เพียงแค่ใส่อีเมล แล้วก็ส่งที่อยู่จัดส่งแค่นั้นครับ แล้วทางด้านขวามือนะครับ ตรวจเช็คนะครับจำนวนสีที่ถูกต้องนะครับ ว่าเราสั่งสีถูกต้องไหม ว่ามีสินค้าที่เราสั่งถูกต้องไหมนะครับ แล้วมันจะสรุปแล้วบอกว่าเราได้อะไรฟรีบ้างนะครับ ของขวัญฟรีนะครับ เมื่อเราซื้อยอดถึงนะครับ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท เราจะได้ไฟฉายฟรี ไอ สาม ที ฟรี หนึ่ง ตัวนะครับ ส่วนไฟฉาย ไอ วัน อาร์ Toolkit นะครับ ก็ฟรีอีกหนึ่งตัวนะครับ แค่นี้ครับ เมื่อทำการใส่อีเมลแล้วใส่ที่อยู่ที่จะส่งครบแล้วดำเนินคลิกดำเนินการจัดต่อครับ เสร็จแล้วนะครับ มันบอกว่าที่อยู่ของเราถูกต้องหรือไม่นะครับ บอกจำนวนวันเวลาที่ที่จะจัดส่งถึงเรานะครับ แล้วทางด้านขวามือว่ามันเรามีออเดอร์อะไรบ้างนะครับ และสรุปยอดนะครับ มาให้เรานะครับ คลิกดำเนินการชำระเงินต่อครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าเรามีเพย์พร้อมกดดำเนินการชำระเงินเพย์พร้อมได้เลย หรือใครต้องการแบบชำระแบบเก็บเงินปลายทาง ซี โอ ดี ก็คลิกคำว่าบริการเก็บเงินปลายทางครับ เมื่อตรวจสอบสินค้าครบแล้วยอดถูกต้องแล้วนะครับ กดดำเนินการเสร็จสิ้นการสั่งซื้อครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านสมาชิกทุกท่านกับ Olight Thailand นะครับ ฝากนะครับ วิธีการสั่งซื้อแบบง่ายๆนะครับ ไม่ยากไม่ยุ่งยากเลยนะครับนะฮะส่วนสำหรับท่านไหนนะครับ ต้องการที่จะสั่งรุ่นอื่นนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ทาง Olight ได้เลยนะครับฮะก็วันนี้ก็ขอบพระคุณครับ